อ่าลืมตาเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ เก่งมากค่ะ กิจกรรมสนุกก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ นั่งสมาธินะคะ ให้เด็กๆมีสมาธินะคะ สมองปลอดโปร่งนะคะ พร้อมที่จะเริ่มเรียนนะคะ และขณะที่ครูมิ้นสอนเราคุยเล่นแกล้งกันได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ่า เราต้องสนใจที่ครูมิ้นนะคะอ่ะเด็กๆดูอันนี้บัตรภาพค่ะ บัตรภาพจิ๊กซอว์นะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆทุกคนช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ค่ะ จับมือกันเป็นวงกลมแค่นี้ค่ะ วงเล็กๆค่ะ
แล้วก็ไม่ยืนละ
เป็นวงกลมแล้วนั่งลงค่ะ วงเล็กๆ จับมือกับเพื่อนค่ะ หันหน้าไปหาเพื่อน เทปหันหน้าไปหาเพื่อนไปจับมือกราฟค่ะเทป อ่านั่งลงค่ะ ขยับให้เพื่อนนั่งด้วยสิครับไทม์เอานั่งค่ะพีทปล่อยมือค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อจิ๊กซอว์กันค่ะ อ้าวช่วยกันต่อค่ะ เอาเริ่มจับเวลา เด็กดูบนกระดานแล้วช่วยกันต่อค่ะ ต่อให้เหมือนภาพบนกระดานวางกับพื้นสิคะ
เอาอันนี้
เด็กวางกับพื้นอย่าแย่งกันค่ะ
ไม่ใช่อันนี้
บอกช่วยกันค่ะ
ไม่ใช่อันนี้ต่ออันนั้นเลยต่อนี้เอ้ยของนั้นนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วนะ
วางสิคะ
ล้างดิ
วางต่อกันสิเนี่ยเมื่อกี้ได้แล้วดึงออกทำไมเนี่ยได้แล้วค่ะ เอาแล้วต่อไปสีสีชมพูอยู่ไหนนี่
เดี๋ยวหัว
เอาต่อค่ะ
แล้วหัวคุณครูอะ
เอาได้แล้วหัวข้อได้แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ
หัวคุณครูน่ะก็ครับนี่อย่างนี้ไม่รู้หัวโอ้ดนตรีโอ้ยเอ้ย
อ่าช่วยกันต่อจิ๊กซอว์นะคะ
ไม่ใช่
หันหัวดีๆค่ะกลับด้านดีๆ
ต่อตรงนี้ กลับด้านแค่ต่อมันไม่ผิดมันผิดโอ๊ยต่อจะต่อขอหน่อยขอหน่อยอันนี้นะตรงนี้นะ
นะ
เอามาเดี๋ยวเล่นเลยต่อมันต่อได้แล้ว มันไม่ผิด มันไม่ มันเหมือนจะผิดแล้วนะใช่มันผิดแล้วนะเอาทำไมไม่ต่อไม่
จับเวลาสิบนาทีค่ะ
ผิด
เริ่ม
เฮ้ยเฮ้ยต่อต่อ